ตลาดนัดเมืองไทยพี่น้อง ทั่วโลกอะพากันมาหลิ้นมาเที่ยวเด้บ้านเพิ่น ตลาดนัดบ้านเพิ่นเด้นี่ ตลาดนัดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกต้องมาพี่น้อง มาเมืองไทยแล้วต้องมาสัมผัส คือมนต์เสน่ห์ของเพิ่น ที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นี่บ่แม่นคนไทยนะ บอกได้เลยนะ นี่คือต่างชาติทั้งนั้นนะ ตลาดนัดเมืองไทยพี่น้อง ทั่วโลกอะพากันมาหลิ้นมาเที่ยวเด้บ้านเพิ่น ตลาดนัดบ้านเพิ่นเด้นี่ ตลาดนัดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกต้องมาพี่น้อง มาเมืองไทยแล้วต้องมาสัมผัส คือมนต์เสน่ห์ของเพิ่น ที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นี่บ่แม่นคนไทยนะ บอกได้เลยนะ นี่คือต่างชาติทั้งนั้นนะ นี่คือความเป็นจริงนะ ที่เต้ยพลถ่ายคลิปนี้ คือตอนนี้เต้ยพลมาถ่ายคลิปวันที่ 11 พฤษภาพี่น้อง เวลาประมาณ 11 โมง 11 โมงเช้าเนาะ ก็ยังเช้าอยู่พี่น้อง ถ้ามาช่วงที่บ่ายๆ เย็นๆ นะ คนจะแน่นกว่านี้อีกนะ จะเดินนี่ติดกันเลยพี่น้อง นี่คือบ้านเพิ่นเด้ ตลาดนัดบ้านเพิ่นเด้นี่ <coughs> ป๊าดพี่น้อง ขายหยังก็เป็นตะร่ำตะรวยเนาะบ้านเพิ่นเนาะ ขายหยังก็ขายได้ดีพี่น้องเอ้ย ขายเสื้อขายผ้าก็คนทั่วโลกก็อยากมาซื้อพี่น้อง เสื้อผ้าก็มีแต่งามๆ เด้อยู่นี่เด้ คันตลาดนัดบ้านบ่าวเต้ยพลแม่นว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ขายหน่อหมอกหน่อไม้ ขายกบขายเขียดไปจั่งซั้นแหละ บ่มีดอกจั่งซี้เนาะ อันนี้บ้านเพิ่น ตลาดนัดบ้านเพิ่นนั่น โด่งดัง ฮอดเมกอกเมกา ฮอดทั่วโลกพี่น้อง ฮอดสหรัฐพุ้น จีน เกาหลอกเกาหลี จั่งก็มาเต็มอยู่นี่พี่น้อง หลายขนาดนะ ฟิลิปปอกฟิลิปปินส์ มาลงมาเลพี่น้อง หลายขนาด พี่น้องเวียดนามแฮงหลายอยู่นี่นะ แม่นว่าแต่เพิ่นเว้าเด้ เขาเจ้าพากันมาเที่ยวนะ เจ้ากันมาซื้อเสื้อผ้าเนาะ ป๊าด นี่คือตลาดนัดจตุจักรเลยพี่น้อง ตลาดนัดจตุจักรเนาะ อ๋อ ป๊าด บ้านเพิ่นเนาะ บ้านเพิ่นพี่น้อง ไผเป็นคนโฆษณาเนาะ แต่เพิ่นก็งงอยู่เด้ ไผเป็นคนโฆษณา ไผเป็นคนไปโปรโมท ถึงให้เห็นนักท่องเที่ยว ให้ต่างชาติทั่วโลกนี่รู้จักตลาดแห่งนี้หั้นนะ หรือว่าตลาดเพิ่นดังอยู่แล้วพี่น้อง ว่าตลาดเพิ่นนี่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว หรือว่ามันมีมนต์มีเสน่ห์จั่งซี้บ่ คนถึงอยากมา อยากสัมผัส อยากมาเบิ่ง อยากมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่นี่ คิดเบิ่งพี่น้องว่า ขึ้นเครื่องมานะ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วพากันมาจุดนี้พี่น้องนะ บ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องเด้ ผู้นำบ้านเพิ่นนี่เก่งเด้ แต่เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเมืองเพิ่นนี่ เอ้า สามารถที่โปรโมทตลาดนัดพื้นบ้านนี่ ให้แบบว่าคนทั่วโลกรู้จัก เอ้า แต่เพิ่นคิดจั่งซี้เด้พี่น้องบ้านเฮา ทุกคนคิดคือบ่แต่เพิ่นว่า ทุกคนคิดจั่งใดเนาะ ส่วนตัวแต่เพิ่นแล้ว แต่เพิ่นคิดจั่งซี้ จักผิดจักถูกเด้อพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยว่าฝาก FC ทางไทยเนาะ คอมเมนต์บอกว่าแต่เพิ่นนี่เด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าของพื้นที่แถวนี้พี่น้องเนาะ นี่คือช่วงเช้าอยู่พี่น้อง ยังเช้าอยู่เนาะ ถ้ามาแบบว่าสายๆ กว่านี้ คนจะแน่นกว่านี้พี่น้อง อันนี้มาเช้าอยู่พี่น้อง มาเช้าอยู่ โอ้ เดี๋ยวแต่พอสิย่างกลับออกไปเลยพี่น้อง ทุกคน เป็นมนต์เป็นเสน่ห์เนาะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นซิกเนเจอร์บ่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะ ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ต้องมาพี่น้อง ประเทศไทยนี่มีหลายอย่างนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต่างชาตินี่มักนิยมชมชอบพี่น้องเนาะ คนไทยเป็นคนที่ ในมุมมองของบ่าวเต้ยนะ เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่ฉลาด รู้จักการตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนที่ เอิ้นว่าจั่งใดนะ สามารถให้ทั่วโลกมาเที่ยวบ้านเพิ่นนะ แต่เพิ่นบอกตรงๆ เลย คนที่แบบมีไอเดีย มีความคิดหลายๆ เรื่องเนาะ อันนี้เราต้องยอมรับเลยนะ เพราะว่าเรามาเห็นในบ้านเพิ่นเนาะ เสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นบ่พี่น้อง ตัวงามๆ เนาะ โอ้ พี่น้อง โอ้ พากันถ่าเข้าร้านเด้นี่ ขายหยังก็ขายดิบขายดีเนาะ บ้านเพิ่นเนาะ ขายหยังก็เป็นเงินเป็นคำเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็เป็นตาร่ำตารวยเบิดบ้านเพิ่น บ้านว่าแต่เพิ่นนี่บ่มีเด้อ ไปยืนต่อแถวจั่งซี้พี่น้อง คันเห็นคนหลายๆ น่ะ ก็จะเป็นร้านเหล้าร้านเบียร์เด้พี่น้อง ร้านขายกับข้าวจั่งซี้บ่มีเด้ เนาะ พี่น้อง บ่าวเต้ยพลตั้งฉายาให้ว่าตู้ ATM เคลื่อนที่ คือเงินของคนไทยนะพี่น้องนะ เงินเคลื่อนที่เนาะ ก็เบิ่งติล่ะ พากันมาซื้อเสื้อผ้า พากันมาซื้อน้ำ ซื้อข้าว ซื้อไอติม ซื้อผลไม้กินพี่น้อง เห็นบ่ มาฮอดแล้วก็ต้องกินต้องจ่ายแม่นบ่ คนที่ได้รับก็คือคนไทยที่ได้ผลประโยชน์จากจุดนี้พี่น้อง คือบ่าวเต้ยพลเว้าเลย นี่แหละพี่น้องเนาะ การที่มี เอิ้นว่าอิหยังพี่น้อง ผู้นำที่ฉลาดเนาะ มีผู้นำที่ฉลาด มีผู้ใหญ่ที่แบบว่าคิดวางแผนให้คนที่เดินตามแบบมีอยู่มีกินพี่น้อง โอ้ ชื่นชมพี่น้อง ทุกคนชื่นชมเลยนะ เบิ่งนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง คนไทยในไสมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นพี่น้อง โอ้ นี่ก็ต่างชาติพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้น โอ้ โอ้ กระเป๋าล้อลากมาซื้อของบ่ โอ้ เว้าภาษาจีนพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่เด้มื้อนี้พี่น้อง เบิ่ง มีความสุขเด้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง แต่ว่าเพื่อนบ้านนี่เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะ ข้อยบอกเอาเป็นต้นแบบหรือว่าตัวอย่าง เอาเป็นตัวอย่างแบบว่า ในการเฮ็ดจั่งใดแบบให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศหลายๆ เอาเงินตราเข้าประเทศหลายๆ นี่นะ คือไทยนี่แบบว่า ขายวิว ขายเรื่องการท่องเที่ยว ขายหลายๆ อย่างพี่น้องนะ เฮ็ดให้แบบว่า คนอยากมาเที่ยวบ้านเพิ่นนั่นน่ะ คือเพิ่นว่าแล้วประเทศไทยมีดีเนาะ แม่นของเพิ่นเด้ ถ้ามาแล้วบ่มีดี ไผสิอยากมาแม่นบ่พี่น้อง มันมาแล้วต้องแบบประทับใจเด้ หนึ่งเลยคือการแบบว่าบริการจั่งซี้แม่นบ่ อาหารอร่อย บริการดี ประทับใจ แล้วคนก็สิพากันอยากมาหลายแม่นบ่ ถ้าว่ามาแล้วบริการแย่ ไผสิอยากมาแม่นบ่พี่น้อง แต่เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ ไปเทื่อเดียวก็บ่ไปแล้ว นี่เบิ่งร้านนี้พี่น้อง พากันซื้อเสื้อผ้านี่ พากันซื้อเสื้อผ้าเด้เนี่ย ฮะ เบิ่ง พากันเข้าไปเลือกเสื้อผ้านะ โอ้โธ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ ประเทศไทยนี่ก็ นำหน้าทุกอย่างเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องบ่าวเตยพลเชื่อเลยนะ เริ่มต้นจากความคิดเท่านั้นเตยพลว่า เริ่มต้นจากความคิดเท่านั้น คนเฮาถ้า ขาดมันสมองก็ คือสิบ่ได้ดอกแนวนี้ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคนไทยนะ คิดก้าวไกลเนาะ เบิ่งยืนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตยพลฝากไว้เพียงส่ำนี้ พามาอัปเดต บรรยากาศอยู่ ตลาดจตุจักรเตยพลก็บ่ได้มาแต่เฮิงแล้วพี่น้องนะมื้อนี้ก็ แวะมาทางนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ ผู้ชมให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้เบิ่ง นี่แหละพี่น้องตลาดนัดบ้านเพิ่นเด้นี่ ตลาดนัดประเทศไทยเด้นี่ เนาะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ